สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมในเรื่อง การทำหลุมพอเพียง มีกินมีใช้ทั้งปี ปลูกพืชหลายอย่าง มีกินแน่นอนครับ ตามมาดูกันเลยครับ การทำหลุมพอเพียง เราจะทำอย่างไรนะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel เสนอ และทำให้ทุกท่านได้ดูนำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรา มีกินมีใช้แน่นอนครับ การปลูกพืชหลายอย่างในพื้นที่เดียวกัน เราจะลดอะไรได้บ้างครับ เราจะลดการใช้น้ำลดการใช้ปุ๋ย แล้วก็ลดกำลังคนในการดูแลรักษาครับ ปลูกพืชหลายอย่างมีกินทั้งปีเลยครับ หลุมแบบนี้เราทำได้ด้วยตัวเอง แล้วเราก็ดูแลรักษาง่ายด้วยครับ เราจะมาทำกันเลยครับ ซึ่งผมได้ทำการขุดหลุมพอเพียงไว้แล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ย จะมีความกว้างประมาณ 1 วาครับ แต่เราสามารถปลูกพืชได้หลายชนิดเลยครับ เมื่อเราขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำดินในการปลูกนะครับ มาเทรอบๆ หรือว่าในหลุมนี่เลยครับ เมื่อเราทำการเทดินปลูกลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำปุ๋ยลงไปใส่เลยครับ โดยผมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ซึ่งเป็นขี้วัวขี้ควายที่ทำการตากแห้ง และกำจัดความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ ระหว่างดินปลูกและปุ๋ยครับ เมื่อเราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว และใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะทำการปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกพืช ลงไปในหลุมพอเพียงทำการปลูกกันเลยครับ เรามีอะไรนะครับ เราก็ทำการปลูกไปเลยครับ นี่ครับผักชี เราก็ทำการปลูกไปเลยครับ เป็นผักชีใบเลื่อยนะครับ ปลูกลงไปเลยครับ ตะไคร้เราจะปลูกมุมไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ ปลูกลงไปเลยครับ แถวนี้เราทำการปลูกตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางด้านหลังนี้นะครับ เราก็มีกล้วย เราจะทำการปลูกกล้วยใกล้กับกอตะไคร้เลยครับ เมื่อเราได้หลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำหน่อกล้วยลงมาปลูกเลยครับ แล้วที่ต่อไปด้านหลังนี้นะครับ เราก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะแยะเลยนะครับ ในการปลูกต้นไม้ ผมจะนำนี่ครับมะพร้าวน้ำหอมมาปลูกไว้ครับ นี่ครับ หลุมมะพร้าวไม่ต้องลึกนะครับ ประมาณนี้ก็พอ ในการปลูกมะพร้าว ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ต้นมะพร้าวเตี้ยนะครับทำแบบผมเลยครับ นอนดูครับ การปลูกมะพร้าวนะครับ เราจะนอนไว้แบบนี้นะครับ ต้นมะพร้าวของเราจะเตี้ย แล้วก็เก็บลูกง่ายด้วยครับ พื้นที่ที่เหลือต่อจากต้นมะพร้าวเราจะทำไงดีครับ ผมก็มีมะละกออยู่หนึ่งต้นนี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกต้นมะละกอกันเลยครับ ในการปลูกต้นมะละกอ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ต้นมะละกอเตี้ยนะครับ ก็เอนต้นมะละกอคล้ายๆต้นมะพร้าวอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเอนต้นมะละกอประมาณ 45 องศาครับ พื้นที่ที่เหลือนี่ครับ เรามีต้นพริก เราก็ปลูกลงไปเลยครับ พื้นที่ที่เหลืออีกนะครับ เรามีต้นโหระพาต้นกะเพราหรือต้นอะไรก็ได้ที่เป็นผักสวนครัวปลูกลงไปเลยครับ กะเพราขาวสวยๆครับ ปลูกลงไปเลยครับ พื้นที่ที่เหลือฝั่งนี้ครับ ผักชีเราก็มีครับ ปลูกลงไปเลยครับ แพรวกอใหญ่ๆ เราใช้รับประทานเราปลูกลงไปเลยครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ ผักแพรวนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการรดน้ำเพื่อไม่ให้ต้นไม้หรือว่าพืชผักของเราเหี่ยวครับ การปลูกพืชหลายอย่างในพื้นที่เดียวกัน เราจะมีกินมีใช้ตลอดทั้งปีเพราะอะไรครับ เพราะว่าอายุของพืชไม่เท่ากันครับ มีทั้งพืชที่เราเก็บกินได้รายวัน แล้วก็พืชเก็บกินได้รายปีดูครับ มีทั้งหลายอย่างเป็นพืชผักสวนครัว เป็นไม้ยืนต้น แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ เป็นมะนาว ถ้าเกิดว่าออกลูกแล้วนะครับ เราเก็บกินได้ทั้งปีเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหลุมพอเพียง ซึ่งเราทำประหยัดปุ๋ย ประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดแรงงาน เราทำได้ด้วยตัวเองเห็นไหมครับ เราใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อย ถ้าใครมีพื้นที่เล็กๆนะครับทำแบบผมมีกินมีใช้ทั้งปีเลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ในการทำหลุมพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เราจะมีกินมีใช้ตลอดไปเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการทำหลุมพอเพียงปลูกพืชหลายอย่างในที่เดียวกันแบบนี้ครับ เราจะลดการใช้น้ำลดการใช้ปุ๋ย แล้วก็ประหยัดแรงงานด้วยครับ มีกินมีใช้ทั้งปีเลยครับ